โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราก็จะมาลั่นแพ็คนี้นั่นเองนะครับ แล้วไปดูกัน ครับผมก็ได้ทำการซัดทองให้เต็มหลอดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เตรียมพร้อมที่จะได้ดูกันหรือยัง แล้วเนี่ย
จะเล่นยังจะเล่นยัง
กูจะยังไม่เล่นแต่วันนี้เราจะมาเปิดแพ็กกันก่อนนะครับท่านผู้ชม อ้าว
กูดูดิ
มันก็ดีใจหน่อยสิ
เอ
ว้าว
๊
เออ มันก็ต้องดีใจหน่อย อย่างแรกเลยวัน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 ที่เราเข้ามาเราก็ต้องเตะลูกโทษกันก่อนนะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับเรานะ ว่าวันนี้
มึงเป่าดีเลยดิ
เราจะได้หรือเปล่า มันก็ไม่ค่อยดีเลยแล้วนะกูปรับอ่ะ อ่าลูกโทษวันนี้มาแบบโชคดีนะ
ประมาณ สามวิ
โอเคนะ แล้วเนี่ยดูแพ็คที่มาในเวอร์ชั่นใหม่ที่อัปเดตมาเนี่ย มีเต็มระบบเลยนะ แต่ว่า
เออคือฮาซาก็ไม่ได้ดีที่กูบอกอะ
เอ้า มึงมาตัดขวัญกำลังใจกูอย่างนี้ได้ไง กูจะเปิดฮาซา โอ้
เดี๋ยวพี่
วันนี้เราจะมาลั่นฮาซากันนะครับท่านผู้ชม โอ้ ว้าว ว้าว ถ้าอยากให้เปิดนี่พิมพ์หนึ่งให้หน่อยครับ เพื่อนเพื่อน
เออ
อ่า อ่าหนึ่งสองสามนะสี่ห้าหกเลย โอเค
พี่โดน
โอเค มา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  ดอกแรก ไปดู เหลือแค่สองวันเองนะแพ็คเนี่ย เก้าร้อยเลยนะท่านผู้ชมเก้าร้อยนะ เพียวเบกลีเก้าร้อยเลยนะ เราไปดูนะ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ แคนเซิลสองครั้งกดไปแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไง โอ้โห
เสียงอย่างนี้ เกลือดิ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คอเลียเลียคอใครเนี่ย
เออ
คุณเป็นใครครับเนี่ย งงเลยนะ
ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ใครไม่รู้ เก้าร้อยแรก
เก้าร้อย
ออกไปด้วยความว่างเปล่า แบบที่ไม่มีแม้แต่ไฮไลท์ เราไปดูดอกที่สอง เราเปิดข้างในบ้างนะ หนึ่ง สอง
แม่งมีหมื่นสองเลยเหรอ
สาม
แต่กูเยอะนะเนี่ย
ใช่ครับสี่ ห้า ออกไป กดไปเรียบร้อย ยังไง โอ้โห ไอ้ห่า
แม่งฟังเสียงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฮไลท์มาตัวหนึ่งนะ เฮ้ย ไฮไลท์มากี่ตัว ไฮไลท์มา สองตัวนะครับท่านผู้ชม ใครเนี่ย เจมมี่เลเวลลิง ใช่ปะเนี่ย
เนี่ยซองจินวูป่ะเนี่ย
เจมมี่เลเวลลิง ซองจินวูปะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
บ้าหรือเปล่ากับฟาเบียน ไรเดอร์อ่าน่าจะเป็นแก๊ปนะส่งอาหารเป็นไรเดอร์ โดนไปสองดอกแล้วยังไม่ออกอะไรเลยนะยังไม่มีแม้แต่เงาของเอเดนฮาซาที่เราหวังไว้เนี่ยครับท่านผู้ชม ทุกอย่างมีการลงทุนเสมอครับท่านผู้ชมเราไปต่อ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 เราไม่ต้องกดสูตรอะไรทั้งนั้นเรากดไปเลย โอ้โห
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
ฟังเสียงก็ รู้อะ
ไอ้เหี้
Get your ass on, boy.
ย
Bye. You get your
เราข้ามไปเลยนะแล้วก็ได้อาแจกเจ็ดสิบห้าปัญญาอ่อนมานะท่านผู้ชมเราเอาตังค์นี้ไปซื้อเดอะเดมเบเล่เดเบเลมกันดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย วู้ ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ทำยังไงดีล่ะฮะ งั้นขอเป็นถือเป็นโชคลาภแล้วก็แลกไอ้เดอะโอมามามูดมาซะก่อนนะ เป็นตัวที่เราอยากได้ไว้อยู่แล้วด้วย
เออ กูแลมาเหมือนกัน
ใช่ครับโอมามามูชไปแลกกันได้นะครับ
เติมนี่เลยเหรอ
นะ เติมเลย
ไอ้พาร์ทอะ
ไม่ได้เติมไม่ได้เติม
ไม่มีดาวต้องห้าอันไอ้ยสามอัน
เก็บไว้เยอะตั้งแต่สมัยก่อนดึกดำบรรพ์นะครับเป็นดาวดึกดำบรรพ์เข้าใจไหมดาวนาเมก
เออเออ
หรือดาวซูเปอร์ไซย่านั่นเองเราไปต่อ มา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 โอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าวได้ใครเราไปดู
ใครได้ใคร
ได้ใครได้ใคร ได้ใคร ฮาซาไหม ฮาซาท่านผู้ชมฮาซาเว้ย เราก็ต้องเป็นสู้กันซะหน่อย
แผ่นเสียงเลยสัตว์
สู้นะครับ
มันได้ยินเสียงกูวะเนี่ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เดอะฮาซาของเรามันมาแล้วอ่ะแล้วเราจะไปต่อเหรอ เราไม่ไปต่อแล้วนะ เราก็ไม่ไปต่อแล้วนะเราได้ฮาซาแล้วอ่ะใช่ไหมแล้วเราจะเก็บ
ไอ้กูเดมเบเล่อะเดมเบเล่
และเราจะเก็บทองนี้ไปให้ซาร่าในอาทิตย์ต่อๆไปดีกว่าไหม คุณเพียเพกลี
ดูเอนะเว้ย
โอ้โหดูเอกับเอดูไปซื้อตัว
ของดีนะเว้ย
อันนี้ก็ได้นะมันก็ไม่ได้เวอร์อะไรหรอกคุณพี่ แต่ว่าเรา Eden Hazard ออกมาในสี่สี่สิบตัวแรกถือว่าคุ้มแล้วนะคุ้มไหมคุณเบียร์เบกลีคุณว่าไง
ก็คุ้มก็คุ้ม
ก็ถือว่าคุ้มกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าคุ้มเราก็ควรจะพอนะเพราะอีกสองตัวเนี่ยมันเป็นเดอะ ปัญญาอ่อนนะเอาง่ายๆมันก็ไม่ถึงขั้นปัญญาอ่อนหรอกแต่ว่าชิลูเนี่ยอาจจะเก่ง
ไปแพ็คอื่นดิ
อาจจะเก่ง
ดูเอดูเอสักเก้าร้อยทอง
เขาก็ว่าโหดกันนะแต่ว่าเขาว่ากันว่าเดมเบเล่นี่ไม่ได้เวอร์นะ แค่ภาพสวยเฉยๆแต่ไม่ได้เวอร์
ก็ไม่ได้เวอร์
เออ เพราะว่า ถ้าดูจาก skill ที่เหมือนกันแล้วเนี่ย ผมว่าภาษีของฮาซาเนี่ยเยอะกว่านะท่านผู้ชม ใช่ไหมครับคุณเพียเพกดี
ไปเด้ไปเด้ดูเอดู
แล้วเราก็ไปรอดูตอนที่มันไปลั่นในเกมจริงๆกันต่ออีกทีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ไปมึงไปอัพดิ
เราก็ไปอัพกันก่อนเลย นี่เดี๋ยว Eden Hazard ของเราอุ้ยมันล็อกให้ด้วยนะเฮ้ย patch ใหม่มันปรับมาล็อกให้เหรอตัว epic อะ ล็อกให้เลยอะ
ล็อกคืออะไร
หมายถึงว่ามันจะทำให้เราแบบไม่เผลอไปขายเห็นไหม
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นโอมาเนี่ยมันก็ล็อกให้เห็นไหมแต่ตัว standard มันจะไม่ล็อกให้นะอันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชม
เหรอ
ใช่ครับคุณเพียวเพกดี
ไม่รู้เลยว่ามันมันคืออะไร
เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นรูปล็อกที่มันอยู่ตรงตัวนักเตะไหม
เออเออเห็นเห็น
อ่าถูกต้องนั่นแหละ เราก็ทำการ
อัพดิอัพดิ
level training ไปกันก่อนเลยนะ อย่างเช่นอย่างนี้เราก็กด auto ไปเลยเราไม่ต้องคิดอะไรมาก นั่นมาที่หกสิบแปด point นะครับ progression point แล้วก็สามสิบห้า level เราก็ไปดูกันก่อนเลยว่าเราจะอัพ อัพ auto นำทางไปก่อนเป็นยังไง dribbling นี่น่าจะไปถึงเก้าสิบเก้านะ ใช่ไหม แล้วก
อืมก็ดี
็ speed speed นี่ไปเก้าสิบ แต่ว่าเราจะลด dribbling มาเพิ่ม speed ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเราเล่นแบบ auto ไปก่อนดีไหมคุณเปียเพกลี
ก็ดี
อ่าเราจะเล่นแบบ auto ไปก่อนนะ ค่าพลังมาที่เก้าสิบเก้าเต็มหลอด มี booster ให้เป็น ball carrying บวก dribbling กับ tight possession แล้วก็ speed balance นะ แล้วก็ใครอยากจะได้เพิ่มเนี่ย เราก็คงต้องไป ใช้ booster crafting กันต่อ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
ก็โอเคครับทุกคน ถ้าใครอยากดูไลฟ์สดของผมก็สามารถไปดูได้ที่ช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สักวันใดวันหนึ่งทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มาพูดคุยเล่นกันได้ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับผม